มาครับอยู่กับอาณาจักร GRS นะครับ วันนี้เราเอาชุดแต่ง GRS ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มาโชว์แล้วก็เปรียบเทียบให้กับลูกค้าได้ดูนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดู part หน้า ชุดของตัวกระจังหน้า GRS รวมไปถึงซุ้มล้อนะครับ อันนี้จะเป็น part แท้นะครับ part แท้ทั้งหมดเลยงาน part แท้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เรื่องของรายละเอียดก็จะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อกระจังหน้านะครับ ความพรีเมียมความละเอียดเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเอามาใส่ตัวกระบะตอนเดียวนะครับ ก็แนะนำเป็นชุด part นี้ก็พอนะครับ เป็นชุด part เทียบ หน้าเทียบซุ้มเทียบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกัน แต่วันนี้นะครับมี option มาโชว์ให้ดูค่อนข้างเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็ก เดี๋ยวไล่ล้อแม็กกันก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไปที่ตัวโช้คนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับผม อัดด้วยยางลาด้านะครับ ก็จะมี2ซีรีส์นะครับ จะมี 265 กับ 275 นะครับ ถ้าเป็น 265 เรื่องของสเปคช่วงล่างเราก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใส่กับโช้คเดิมปีกนกเดิมลุยได้เลยนะครับ แต่ถ้าขยับมาเป็น 275 ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำว่าจะต้องเสริมช่วงล่างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ช่วงล่างก็จะประกอบไปด้วยชุดโช้คนะครับ ชุดยกปีกนก ถ้าเป็น 2.8 ตัวขับ 4 ก็เพิ่มในส่วนของตัว drop เพลาเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ลายล้อแม็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ลายพิเศษของเราที่เราสั่งทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นออฟเซ็ตที่เสมอซุ้มพอดีกับซุ้ม ถ้าชุดโช้คเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวกระบอกเหลืองตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น step ยกสูงใช้งานก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครมีกำลังหน่อยมีงบประมาณมากขึ้นหน่อยก็ขยับขึ้นมาครับ มาเป็นตัว mono หน้าเป็น monotube หน้าเป็น mono หลังเป็น mono แบบนี้นะครับ ก็จะมีคุณภาพ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก step หนึ่งก็จะเป็นตัวหน้า mono หลังเป็น piggyback sub tank แยกปรับ 8 ตัวนี้ ก็จะได้คุณภาพของความนุ่มความหนึบมากขึ้น แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งพอดีทางเจ้านายยังไม่เอามา ตัวนั้นจะเป็น sub tank นะครับ แล้วก็จะเป็นข้างหลังเป็น piggyback นะครับ จะคล้ายๆตัวนี้ แต่อันนี้ครับมหาอำนาจครับเซ็ตชุดโช้คนี้ OEM Bypass นะครับ ตัวนี้สามารถปรับในส่วนของตัวโหลด rebound น้ำมัน โอ้ได้เยอะครับ เซตนี้ค่อนข้างแพงมหาโหดนะครับ ใครที่มีกำลังก็ซื้อชุดนี้ไปก็ได้ครับ โหดๆเลย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ใครที่สนใจนะครับ รูปแบบการตกแต่งนะครับ ตัวกระบะนะครับรีโวนะครับ จะเป็น 4 ประตูเป็น cab เป็นตอนเดียวนะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อหาแชมป์คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ เลือกช่องทางที่สะดวก แล้วเดี๋ยวเนรมิตให้ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณครับ